วันนี้เรามาแกะกล่องตัว mini พี ซี นะฮะตัวที่ มันออกแบบมาเพื่อทดแทน พี ซี ที่ทำงาน หรือว่าที่ใช้เล่นตาม ที่เราเคยใช้ผ่านๆมาฮะจากตัวใหญ่ๆใช่ไหมฮะตอนนี้มันเหลือแค่ ตัวแค่นี้ละเล็กลงนะฮะตอนนี้จะรีวิวก็คือว่าในหลังจากที่เราได้กล่องมาแล้วเนี่ยในกล่องมันมีอะไรบ้างนะครับนะฮะแกะกล่องมาเลยนะครับ นี่จริงๆคือตัวมันนะฮะมันทดแทน พี ซี ได้เลย เล็กแค่ฝ่ามือนะฮะ นี่คือตัวมันนะครับ แล้วก็ นี่โฟมตัวเก็บ ในนี้ก็จะมี อ่านี่คือสาย สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะ ความยาวก็ ประมาณเมตรหนึ่งนะฮะความยาวของสายประมาณเมตรหนึ่งหัวเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะ ก็ในนี้ก็มีกล่อง เป็นอะแดปเตอร์นะฮะ ตัวนี้กินไฟอยู่ที่ ห้าโวลต์ สามแอมป์นะฮะ กินไฟน้อยมาก แล้วก็มีคู่มือนิดหน่อยนะฮะ ซึ่งก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ครับคู่มือนี้ โอเค นะฮะแกะกล่องก็มีต้องมีเท่านี้ซึ่ง จริงๆแล้วมันจะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวแปลงสาย จาก เอช ดี เอ็ม ไอ ให้เป็น วี จี เอ นะฮะ สำหรับจอครับสำหรับใครก็ตามนะที่ซื้อเพื่อไป ใช้กับจอ มอนิเตอร์ของ พี ซี ปกติซึ่ง ส่วนใหญ่ถ้าเป็นจอมอนิเตอร์ พี ซี เนี่ย ถ้าเป็นรุ่นที่ไม่ได้ไฮโซอะไรมากมายนะมันก็จะมีแค่เป็นพอร์ต วี จี เอ นะฮะ ซึ่งมันจำเป็นต้อง ใช้ตัวแปลงนี้ด้วยนะฮะเพื่อแปลงมาเป็น วี จี เอ นะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาลองเสียบแล้วก็ลอง ทดสอบดูนะฮะว่าว่ามัน มันมันมีอะไรบ้างข้างในนี้นะครับ สวัสดีครับเราก็มาต่อกันนะครับว่า เจ้าเครื่อง mini พี ซี ตัวนี้นะครับมันเสียบใช้งานยังไงฮะ มา จริงๆแล้วเนื่องจากว่าตัวตัวกล่องที่ว่าที่มันแถมมานะครับมันเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ซึ่ง จอตัวนี้มันเป็นจอ วี จี เอ ปกตินะฮะมันก็เป็นจอสำหรับใช้งาน พี ซี ทั่วๆไปนะฮะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปใช้กับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ จริงๆเนี่ยมันก็ต้องต่อกับเครื่องพวกนู้นนะฮะคือมันมีทั้งภาพและเสียงนะฮะ ซึ่งตัว วี จี เอ เนี่ยมันมันทำหน้าที่แค่ส่งภาพเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เราก็จะมา เสียบพอร์ตต่างๆนะฮะเพื่อให้สามารถใช้งาน พี ซี ได้นะครับนะฮะ ในที่นี้ผมมีเมาส์กับคีย์บอร์ดนะฮะเป็นสาย ยู เอส บี ปกติ ผมก็เสียบเข้าไปนะครับ นะเสียบ ยู เอส บี ยู เอส บี เสียบรูไหนก็ได้นะครับ นะครับ เอาถัดมาก็เป็นสาย วี จี เอ นะครับ สาย วี จี เอ สาย วี จี เอ ตัวเนี้ยมัน มันเสียบตรงๆไม่ได้ใช่ไหม เราก็เลยต้องใช้ตัวอะแดปเตอร์ตัวแปลงนะครับ แปลงจาก เอช ดี เอ็ม ไอ ไปเป็น วี จี เอ นะฮะ ตัวนี้ผมก็ เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ไปนะครับที่พอร์ตมัน ส่วน วี จี เอ ก็เอาตัวผู้เสียบเข้าตัวเมียเลยนะครับ สลับนะฮะ มันเป็น สี่เหลี่ยมคางหมู แล้วก็ไขน็อตเข้าไป โอเค แน่นละนะฮะ ถัดมาก็ป้อนไฟให้มันนะครับ ป้อนไฟ ห้า โวลต์ให้มัน ปึ๊บ เรียบร้อยนะฮะ แล้วเราก็ เปิดนะครับ ปุ่มเปิด กดแช่นิดนึง ปึ๊บ มานะฮะ สีแดงแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสีน้ำเงิน ก็เริ่มต้นการบูต นะฮะ ภาพก็ Windows แปด ก็โผล่ขึ้นมาแล้ว นะ สังเกตว่าใช้เวลาการบูตเข้าเนี่ย รวดเร็วมากนะครับ แล้วเราก็ ใส่ password ใช้งาน เราก็จะเข้าสู่หน้าจอ Windows แปด นะฮะ Windows แปด ส่วน Windows ที่ติดตั้งมากับเครื่องเนี่ยครับ มันก็เป็น Windows เอ่อ Windows Windows แปด อ๋อ โทษทีครับ ขอโทษที System โอเค เป็น Windows แปด แปดจุดหนึ่ง นะฮะ แปดจุดหนึ่ง นะครับ สังเกตว่ามันมีว่า with Bing with Bing เนี่ยมันเป็นมันเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของ Windows แปด ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เนื้อหาใจความของ ของ Windows แปด ที่ with Bing อ่ะมันมันก็ไม่มีอะไรครับ มันแค่ มันแถมเหมือนกับมันแถมตัว Search Engine ของทางค่าย Microsoft มามาด้วย หมายความว่า bundle ขึ้นมาซึ่งอาจจะเป็นเรื่องการตลาดอะไรของเขานะฮะแต่ การใช้งานจริงๆ มันก็ไม่ต่างอะไรกับ Windows แปด ทั่วๆไปเลยนะครับ นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราลองมา ทดสอบพวก ที่เป็นไฟล์ภาพวิดีโอกันว่ากันกันกันก่อนนะ เพราะว่าการทดสอบไฟล์วิดีโอเนี่ยผมผมเชื่อมั่นว่ามันเป็นการทดสอบตัว performance ของ พี ซี ได้ได้ชัดเจนที่สุดนะฮะ ถ้าเกิดว่าเล่นวิดีโอแล้วไม่ smooth เนี่ยงานอื่นก็ก็ไม่ต้องพูดถึงว่ามันมันก็มันก็ต้อง smooth นะ เพราะว่าวิดีโอมันเป็นการใช้ ใช้ประสิทธิภาพของตัว พี ซี มากที่สุดแล้ว อ๋อมากกว่านั้นอีกก็เป็นเกมนะฮะ เกมพวก สาม ดี อะไรพวกนี้ซึ่ง ใครจะเล่นขนาดนั้นก็เครื่องเครื่องสเปคพวกนี้ก็คงไม่เหมาะแล้วล่ะครับนะฮะ มันคงต้องเป็นเครื่องที่มีการ์ดจอแรงๆอะไรพวกนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นไฟล์วิดีโอกันดูนะครับ อันนี้มันเป็นไฟล์ ไฟล์วิดีโอ ที่เป็น นามสกุล เอ็ม เค วี นะฮะ เป็นไฟล์ความละเอียดสูงนะครับ ผมก็จะเปิดโดยใช้ GOM นะฮะ GOM Player โอเค ที่มันไม่มีเสียงนะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้เสียบลำโพงอะไรมันนะฮะ แต่จริงๆแล้วก็เสียงอะไรก็ออกตามปกตินะครับ นี่เดี๋ยวลองขยายเต็มจอนะฮะ ลองเปิด ไฟล์หนังนะฮะ สังเกตนะฮะ เลื่อนปุ๊บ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  ไม่มีกระตุก ไม่มีอะไรนะฮะ นะฮะ เราก็มา เล่นไฟล์ตัววิดีโอที่เป็นนามสกุล เอ็ม เค วี นะฮะ ก็ สังเกตนะฮะว่าการเล่นก็ลื่นไหลนะฮะ ไม่มี กระตุกไม่มีสะดุดอะไรนะครับ มันสามารถทดแทนตัวตัว ตัว player ได้เลยนะครับ ตัวนี้ ครับ แล้วก็ระหว่างที่มันเล่นภาพอยู่เนี่ย เล่นเล่นวิดีโออยู่เนี่ย เรามาดูว่า ตัว ซี พี ยู เนี่ยมันทำงานหนักไหมนะฮะ สังเกตว่า ก็ ก็โอเคนะ กินไม่เยอะ สักประมาณ สามสิบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ของความสามารถของตัว ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ ตัว ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยมันก็เป็น ซี พี ยู Atom นะฮะ รุ่น แซด สาม เจ็ดสามห้า เอฟ สี่หัวนะฮะ รันด้วยความถี่ หนึ่งจุดสาม จิก ถามว่ามันมันแรงไหมนะฮะ คือ มันเพียงพอนะฮะสำหรับสำหรับงานออฟฟิศงานใช้อินเทอร์เน็ต ดูหนังอะไรเงี้ยพวกนี้ครับ ดูได้ แต่ถ้าถึงเล่นขนาดเล่นเกม สาม ดี ก็คงไม่เหมาะนะครับ ส่วนแรมนะครับ Memory เนี่ย แรมที่แถมมา เอ่อ คือที่ bundle ที่ติดมากับตัวเครื่องเลยเนี่ย มันก็เป็นแรมให้มาสองจิกนะฮะ ถามว่า แรมพอไหม ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดใช้ดูหนัง ฟังเพลง งานออฟฟิศทั่วไปนะฮะ ยังไงก็ใช้งานก็ สองจิกนี่เหลือๆแล้วครับ ยกเว้นว่าเราไปใช้พวก รันพวกเกมพวกนี้ฮะ อ่า มันก็ มันก็ สองจิกมันก็ไม่ไม่มันก็ไม่เพียงพอกับการใช้งาน แล้วก็อีกอันนึงก็คือที่เจอบ่อยๆนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราเปิดพวกเบราว์เซอร์พวกเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ย แล้วเราเปิดหน้ามันเยอะๆเลยเนี่ยครับ เปิดไปเยอะๆเยอะๆเลยเนี่ย สักประมาณสักยี่สิบหน้าอะไรพวกเนี้ย อ่า ไอ้พวกนี้ก็เป็นตัวกิน กินแรมเหมือนกันนะครับ ซึ่ง ต่อให้เป็น มี สี่ห้าจิก หกจิก แปดจิก ยังไงก็ไม่พอนะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดค้าง เอ่อ เปิดหน้าจอค้างไว้เยอะขนาดนี้นะฮะ นะมันไม่เกี่ยวหรอกครับว่า เอ่อ พี ซี เนี่ยมันจะแรมเยอะแค่ไหนตราบใดที่เราเราเราเปิดถ้าเปิดเยอะขนาดนี้มันก็กินกินเอ่อกินแรมมากแน่นอนนะฮะ นะครับ อ่าอย่างนี้ผมลองเปิดดูนะฮะมันก็ เริ่มกินมาแล้วเห็นไหมฮะ กินเยอะมากแล้วเริ่มเริ่มขึ้นแล้ว นะครับ เพราะนั้นสรุปก็คือการใช้งานสำหรับงานทั่วไปเพียงพอนะครับ เพียงพอ ยกเว้นว่าถ้าเป็นใช้งานหนักๆอะไรพวกเนี้ยหนักๆคือ ลง AutoCAD ลง SolidWorks อ่า ลงเกมพวกเนี้ยครับ เกมเกมนี่ก็ถ้าเป็นเกม สอง ดี ทั่วไปไม่มีปัญหามันรันได้อยู่แล้ว แต่เป็นเกม สาม ดี เช่นพวก อะไร Battlefield อะไรพวกเนี้ยนะฮะประมาณมันก็มันก็เอาไม่อยู่ครับผม โอเค นะ อ่ะหนังหนังก็ระหว่างนั้นก็ก็ดูได้ไม่มีกระตุกนะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาดูเอ่อ อ่าไอตัวนี้มัน มัน bundle ไอตัวนี้มาด้วย Wi-Fi นะฮะ มี Wi-Fi มาด้วย นะครับ Wi-Fi ไม่พอก็คือสำหรับออฟฟิศที่ยัง ไม่อนุญาตให้ใช้ Wi-Fi มันก็มีพอร์ตสายแลนมาด้วยนะฮะ มีให้เลือกใช้ สอง อย่างเลย นะครับ แล้วก็อันนึงที่ผมอยากจะให้ดูคือ ผมผมขออนุญาตเปิดหนังอีกทีนึงนะครับ ผมผมอยากชูจุดเด่นของมัน จุดเด่นของมันคือ มันเนื่องจากว่ามันไม่มีฮาร์ดดิสก์แบบรุ่นเก่าแล้วนะฮะ เนี่ย ผมก็เปิดหนังไปนะฮะ เปิดหนังไป เนี่ย เนี่ยฮะ สังเกตนะฮะ มันก็สามารถรันได้ แต่ก็ไม่ไม่ควรทำนะครับ แค่ทดสอบให้ดูว่า มันยังทำงานได้อยู่ในสภาในในแบบมีความสั่นสะเทือนขนาดนี้ฮะ มันก็ยังทำงานได้ เพราะนั้นถ้าเกิด ทำร่วงจากโต๊ะ หล่นจากโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยก็ อุ่นใจได้นะครับ อุ่นใจได้ อ่า สังเกตนะ แน่นอนครับตัวนี้ โอเค ถัดไปก็มาดูว่า พื้นที่หน่วยความจำที่ของตัวนี้ที่ให้มานะฮะ มันจะให้มา สามสิบสอง จิกนะฮะ แต่จริงๆตัว Windows มันก็มองเห็นได้ประมาณ ยี่สิบห้า จิกนะฮะ ตัวนี้ตัว Windows ผมจะพามาดูตรงนี้ นะฮะ ตรง Disk Manager